สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยกันนะคะ มาดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว น้ำปลา กระเทียมสับนะคะ เป็นกระเทียมกลีบเล็กนะคะ เพราะว่าจะมีกลิ่นที่หอมกว่านะคะ รากผักชีสับค่ะ พริกไทยนะคะ สับเหมือนกัน แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยซี่โครงหมูนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ มาถึงขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มจากการหมักหมูกันก่อนนะคะ เราก็จะใส่ซี่โครงหมูนะคะลงไป จากนั้นนะคะจะใส่รากผักชีค่ะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ กระเทียมสับค่ะ จากนั้นนะคะก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยค่ะ และซีอิ๊วขาวค่ะ หลังจากคุณผู้ชมใส่ส่วนผสมครบแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนในการคลุกนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมนะคะ ทั้งหมดให้เข้ากันกับซี่โครงหมูของเรานะคะ พอส่วนผสมนะคะ เข้ากันดีแล้วเราจะต้องหมักทิ้งไว้สัก1ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำมาทอดกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็หมักซี่โครงหมูครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะต้องมานำมาทอดกันนะคะ คุณผู้ชมก็จะต้องใส่น้ำมันในกระทะนะคะ ให้ท่วมซี่โครงหมูพอสมควร แล้วก็ เปิดแก๊สให้เดือดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ดูน้ำมันแล้วน่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำซี่โครงหมูที่เราหมักไว้นะคะนำไปทอด ตอนนี้จะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำมันกระเด็นแน่นอนนะคะ ทอดด้วยไฟแรงนะคะ แล้วก็คนแบบนี้ เดี๋ยวพอซี่โครงหมูเริ่มที่จะสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นแล้วก็มาเสิร์ฟกันเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ต้องคอยพลิกดูซี่โครงหมูนะคะว่าด้านล่างเหลืองพอหรือยังนะคะ ตอนนี้นะคะซี่โครงหมูของเราก็สุกแล้วนะคะ สีสันก็น่ารับประทานแบบนี้นะคะ เราก็จะนำขึ้นมานะคะ ปิดแก๊ส ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ ตอนนี้ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดใส่จานเสิร์ฟแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีผักสลัดนะคะ ก็สามารถมาจัดเสิร์ฟพร้อมกันแบบนี้ได้นะคะ ก็จะช่วยให้อาหารนี้ดูน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ นอกเหนือจากเมนูซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถไปเปิดดูเมนูอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่ www.foodtravel.tv นะคะ เมนูอื่นก็แน่นอนว่าน่ารับประทานเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมแล้วก็พริกไทยโรยหน้านิดนึงนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ น่ารับประทานหรือเปล่าคะ ยังไงก็ลองทำดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ